Saturday morning, jumped out of bed.
ใช่ไหม ดูดิข้างหลังสวยมาก โอ้ my god
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะคะ
อากาศ ตอนนี้อยู่ที่ออสเตรเลียอากาศออสเตรเลียไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยหนาวอะอากาศกำลังดีนะคะตอนนี้
ร้อนร้อน
32 องศาออสเตรเลียโอเคมากเลยหน้าฉ่ำจริงๆแกมีตุ่มด้วย <laughs> ออสเตรเลียมีตุ่มด้วย
มาเดินเล่น
อันนี้เป็นสระน้ำของรัฐมหาสมุทรมอเกา รัฐมอเกาเออรัฐมอเกา นะคะ อากาศดีสุดๆแล้วบอกเลยเมือง
วันนี้อากาศแจ่มใสมาก
ออสเตรเลียสวยจริงๆ
ออกมาตากแดดมาอาบแดดมาทำอะไร
ดูค่ะพาสัตว์เลี้ยงมาเดินสองคนไม่ใช่ อ๋อพาเพื่อนสาวมาเดินสองคนตัวเล็กมากเลย เหมือนแกเตี้ยกันเลยอะแก ซึ่งสระน้ำสวยจริงๆทุกคน โอ้ my god สวยจริงๆสวยจริงๆนี่แหละค่ะเมืองไทยไม่ใช่เมืองไทยไม่ใช่เมืองไทยออสเตรเลียนี่มีที่นั่งได้ชิลๆนะคะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะว่างๆก็
แดดแบบนี้นี่หนาวมากเลยนะคะรู้ไหมมันไม่ได้ร้อนเลย
มา หนาวจริงๆว่างๆมาแลกเปลี่ยนก็ได้นะคะเรียนภาษาที่นี่ประมาณ3 เดือนแล้วภาษาค่อนข้างจะแย่มากแล้วก็แย่ต่อไปไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจริงๆ นั่นแหละค่ะบ๊ายบาย
I hate to do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys. Standing at that altar. Or we will run away to another galaxy, you know.